นะคะ หมู่บ้านพนาสนวิลล่าค่ะลำลูกกาคลองสี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆด้านหลังแดงนะคะ อันนี้แดงอยู่ ในโครงการหมู่บ้านนะคะเข้ามาจากข้างในนะคะเลยสวนกลางมาหน่อยนึงนะคะแดงจะมาอยู่ซอยแยกเก้า ซอยเก้านะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ มาค่ะมาค่ะนี่นะคะ นี่ หมู่บ้านพนาสนวิวนะคะ เราตอนนี้เรามีตรงซอยเก้านะคะ นี่นะคะ ท่านไหนจะจับของได้เลยนะคะ เราจะพาเข้าไปดูข้างใน หลังสวยๆนี่นะคะ นี่นะคะพามาดูหลังนี้สวยๆนี่ หลังสวยๆหลังนี้นะคะ หนึ่งหลังคือกว้างมากค่ะหน้ากว้าง ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ เมตร นี่นะคะ อ่า ห้าจุดสี่ เมตร หน้ากว้างนะคะ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันอันนี้คือเติมข้างหน้าก็ได้ไม่เติมก็ได้นะคะเพราะว่าเราจอดรถไปตรงนู้นก็จะไม่โดนอ่าฝนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราทำข้างหน้ายื่นออกมาให้แบบนี้นะคะ นี่ สวยๆมีข้างหน้าไว้จัดสวนให้นิดหน่อยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จอดรถแล้วเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ หน้าบ้าน ห้องกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้โครงการบ้าน มือหนึ่งนะคะหลังนี้ หลังนี้ที่เราดูแลอยู่นะคะ อ่าเลขที่สองร้อย สองศูนย์หนึ่งด้วยนะคะ แปดสิบสองนี่นะคะดูฝั่งนู้นสวยๆเหมือนกันค่ะ นัดเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะคะ โทรนัดแดงได้เลยนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้านะคะ หมู่บ้านพนาสนวิลล่านะคะ ลำลูกกาคลองสี่โซนนี้ก็จะ สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะหรือจะทำเป็นห้องครัวเป็นโซนครัวนะคะตรงนี้ คือมา ตกแต่งได้เลยค่ะ อันนี้ คอนโดนี้ก็มีเงินเหลือนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ทักแดงเข้ามาได้เลยค่ะ ชั้นหนึ่งก็จะห้องน้ำหนึ่งห้อง นี่นะคะก็จะลงมา อีกชั้นเนี่ยค่ะมี shower ให้ นะคะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสองนะคะสวยๆสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ บริเวณชั้นสองนะคะ สามห้องนอนอ่ะมาดูข้างหน้าก่อน ห้องเบสรูมใหญ่ๆนี่นะคะ ห้องกว้างใหญ่ ด้านหน้านี้ก็จะมีระเบียงให้นะคะ ทำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ห้องนอนใหญ่มากเลยห้องนี้ อ่ะห้องเบสรูมใหญ่ๆแล้วก็ มาห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวยงาม บ้านใหม่นะคะ บ้านโครงการใหม่ ใครหาอยู่ก็ ทักมาได้เลยค่ะ หมู่บ้านพนาสนนะคะทักแดงมาได้เลยนะคะ มีของแถมเยอะมากเลยนะคะ ท่านไหน หาบ้านโซนนี้อยู่นะคะใกล้รถไฟฟ้า คูคตนะคะ นี่นะคะออกไปด้านหน้าก็ตลาด เอ ซี บิ๊กซี โอ้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะค่ะใครหาอยู่ก็ทักแดงมาค่ะ search หาหมู่บ้านพนาสนได้เลยนะคะ พนาสนวิว นี่นะคะ นี่สวยๆอย่างนี้เลย ทักแดงมาเลยค่ะห้องนอนเบสรูมกว้างๆแบบนี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ